ส้มจะพาทีมไปตัดผมนะคะ เพราะว่าทีมผมยาวแล้วนะคะ แล้วก็มีผมหงอกด้วยนะคะ That's what professor?
Yeah, what do that for a second?
ดูชีสยืดมาก เห็นไหมตัวใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่กว่ามืออีกอ๋อใหญ่มากเลย ติดหมากดกมากๆนะคะ เสียงดังมาก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ ทีมมาแล้วค่ะ สวัสดีครับ
Go.
วันนี้นะคะส้มจะพาทีมไปตัดผมนะคะ เพราะว่าทีมผมยาวแล้วนะคะ แล้วก็มีผมหงอกด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้ส้มก็บังคับทีมไปตัดผมนะคะ เดี๋ยวส้มเคยตัดผมให้ทีมแล้วนะคะ แต่ว่าตัดทีไรกลายเป็นทรงเฝ้าบ้านกลายหัวเป็นหัวโล้นทุกทีเลยนะคะ ทีนี้เราก็เลยจะไปตัดผมจะไปพาทีมไปร้านตัดผมเนาะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันทหารผ่านศึกนะคะ วันนี้ทีมหยุดวันพฤหัสนะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หยุดทีมหยุดติดต่อกันทั้ง4 วันเลยนะคะทีมจะไปแล้ว หยุดติดต่อกัน4 วันนะคะ แล้ววันนี้เขาจะทำพิซซ่าให้ส้มกินส้มก็จะถือโอกาสนี้พาทุกคนไปช้อปปิ้งนะคะ ไปร้านค้าที่ส้มกับทีมไปเป็นประจำนะคะ ไปซื้ออุปกรณ์มาทำพิซซ่ากินกันนะคะ ทุกคนมาดูกันเลยนะคะ ร้านตัดผมมันไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ แค่ประมาณ3 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ ขับรถ3 นาทีเนาะ นี่เลยบรรยากาศบ้านเรานะคะ ตอนนี้กำลังเป็นฤดูใบไม้กำลังจะผลิลงนะคะ เพราะว่ามันจะมีต้นไม้สีม่วง สีเหลือง สีส้มนะคะ สีเขียวปนกันอยู่นะคะ ทุกคนนี่เลยบรรยากาศบ้านเราโอ๊ยข้ามถนน นี่เลยค่ะทุกคนต้นไม้สีเหลืองท้องฟ้าสีฟ้าฟ้าสวยมากเลยเนาะ นี่ก็มีข้างนอกนี้ก็จะมี KFC เลยนะคะทุกคนขับมาแค่ไม่ถึงนาทีถึง KFC แล้วเนาะบ้านเราเนาะนี่ก็จะเป็น นี่เลย ต้นไม้กำลังสวย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านตัดผมของทีมเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ร้านเอเชียเนาะ Yeah.
He's off? Yeah. Does he come back tomorrow? Maybe calling him to see about
ตอนนี้เขากำลังตัดผมทิมอยู่นะคะ ทุกคนส้มก็ออกมาดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ วันนี้ไม่ค่อยหนาวมากนะคะ ไม่หนาวเลยแหละ ที่จริงไม่หนาวเลยเดี๋ยวส้มให้ดูบรรยากาศเนาะนี่เลยค่ะ คนมาเดินซื้อของเต็มไปหมดเลย ก็คือบรรยากาศดีอยู่นะคะ ไม่หนาวเลยนะคะ ทุกคน ดูคนลุงเก็บขวดไปขายได้เยอะมากเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ทีมก็ตัดผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ขับรถมาที่ไอ้ฟูสโก้ด้วยนะคะฟูสโก้คือสถานที่ที่เรามาช้อปปิ้งบ่อยๆนะคะ ใกล้บ้านเราเนาะขับรถแค่ 3 นาที เดี๋ยวมาดูว่าทีมตัดผมออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ดูสิคะ ข้างนี้ตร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 งนี้ <laughs> ทีมนิสัยไม่ดีนะคะ ทุกคนไม่ชอบใส่หน้ากากนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้บังคับว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ทุกคน ทางทีมคนนั้นเขาก็ไม่ใส่นะคะ ที่นี่ไม่ได้บังคับว่าจะใส่หรือไม่ใส่นะคะ เพราะว่าแล้วแต่นะคะว่าใครจะใส่หรือไม่ใส่เนาะ That's what for pizza?
Cut it in half.
<laughs>
Open it up. Put your toppings on it. Bake it.
ทีมซื้ออันนั้นไปทำพิซซ่า How much is it?
$1.
$1 <laughs> ราคาแค่ 33 บาทนะคะ <laughs> นี่เลย
You want any vegetables like bell peppers or jalapenos?
ส้มชอบกินเห็ดอยู่ในพิซซ่านะคะทุกคน เดี๋ยวส้มจะเดินไปหาเห็ดเนาะ เห็ดราคา1ดอล99นะคะทุกคน This one. You want pineapple?
What do you want?
Which one you think is good? ทำไมมันเหลืออยู่แค่3หัวเนี่ยสับปะรด มีการดมก้นอีกนะคะทุกคน ดม3ก้นเลย <laughs> Crazy.
There's whole sausage you have. If you want. You can even have the white sauce if you want. There's pizza sauce, but you can eat with any of this if you want.
Use pizza sauce then. What do you think you'd like to eat?
Oh, see?
You have a good day, sir.
Thank you, thank you.
<laughs>
What TV station?
Oh, I Bye bye. <laughs> Yes, see you later. Alligator, see you later. <laughs> ตัดภาพมาที่ตอนส้มเลิกงานนะคะทุกคนว่าตอนกลางวันนะคะทำไม่ทันนะคะ ทุกคนก็เลยต้องมาทำตอนนี้นะคะ เลิกงานแล้วทิมจะทำพิซซ่าให้ส้มกินนะคะ วันนี้ มีชีสนะคะ มอสซาเรลล่านะคะเปปเปอโรนีแล้วก็ What is it called?
That's Parmesan. It's a Mexican Parmesan.
Parmesan. Bell pepper.
And then, of course, pork, sausage,
Bell pepper.
Bell peppers.
เดี๋ยวทุกคนมาดูวิธีที่ฝรั่งเขาจะตัดสับปะรดยังไงนะคะ ทุกคนส้มก็ไม่เคยเห็นเขาตัดเนาะอยากจะดูเหมือนกันว่าเขาจะตัดยังไง
All right.
พิถีพิถันมาก
You want to get to work? You want to fry up the sausage really quick?
You were. Yeah.
Just fry it up. You don't have to fry it up a lot because it's still going to cook on top of the pizza. So you just want to cook it so it's enough that it crumbles. Seems like a little waste of time up there. Yeah, you want to do that for a second? Hmm?
Where does the butterfly go?
Who knows, Mama?
It's okay, we have the pepperoni.
I got some good Parmesan.
Too much.
Now you make your pizza.
Look yum yum.
All right, so go ahead and put the toppings on as you want.
Is that right? I mean, I do these.
อร่อยนะคะทุกคนส้มลองชิมอันนิดๆน้อยๆแล้วอร่อยนะคะ That. Yay! Is it for you? ชิมกันก่อนเลย อืม
Mm.
ดูชีสยืดมาก It's good, really good.
Still a little hot.
It's good for me, not too hot for me. Very good. <laughs> อืม ชีสยืดๆเลยนะคะทุกคน อร่อยมากๆ I want more pineapple. <laughs> ชอบกินสับปะรดนะคะ Pepperoni กินแบบนี้เลย
Mm.
Really good.
Mm-hmm.
Good job, Papa.
I did use a little too much sauce though.
อือหือ
You're right. So hot. Mm.
Sure. <laughs> Thank you. <laughs> You were so sweaty. <laughs> พิซซ่าออกมาอร่อยมากเลยนะคะทุกคน อร่อยมากๆเลย มีอีกเยอะเลยนะคะทุกคนกินไม่หมดส้มกินชิ้นหนึ่งสองชิ้น ชิ้นครึ่งนะคะว่ามันชิ้นใหญ่นะคะ ปกติส้มไม่ค่อยกินพิซซ่านะทุกคนเนาะ แต่นานๆทีกินครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหม <laughs> ถ้าใครชอบ
Sorry, I didn't mean to do that.
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำวิดีโอต่อไปนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย <laughs>